สวัสดีครับผมพี่น้อง มามื้อนี้ครับ ลวกหมึกพี่น้อง โอ้ ลวกหนวดหมึกนะครับพี่น้อง ใหญ่ๆ ครับ มา กรรไกรเข้ามาก่อน โอ้ย มันจะเป็นยังไงพี่น้อง โอ้ย ไก่ อื้อหือ เหนียวหน่อยครับ สด แซ่บครับ แซ่บครับ พี่น้อง ใหญ่ๆ พี่น้อง เต็มปากเต็มคำครับ อร่อยพี่น้อง เอาข้างนี้พี่น้องกินยากครับ <coughs> ใส่คำยังไง ก็เป็นคือคืนเลยครับ เฮ้ย จริงๆ แซ่บนะครับ สดพี่น้อง โอ้ กินยามใดพี่น้อง ถ่ายคลิปยามใด เอายามนั้นครับ หมาตัว ยอมผมนี่ครับ ว่าแต่มาเฮ็ดคลิป มีเสียงรบกวนเลยพี่น้อง โอ้ย คำสุดท้ายครับ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง กินบ่เบิดไปเลยครับ มีหมาเห่าข้างบ้านจักเห่าหยังครับ นะครับ ขอโทษกับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ได้นี่มาพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องอีกไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ